นักเรียน วันนี้วิชาพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ครูเตยจะให้ มาพาฝึกนักเรียนนะคะ ปฏิบัติการโยนบอลสลับมือนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะว่าเกมนี้ เล่นยังไงแล้วเราสามารถฝึกได้ด้วยตัวเองยังไงค่ะ การโยนบอลเล็กหรือลูกเทนนิสสลับมือนะคะ หากนักเรียนอ่ะไม่มีอุปกรณ์ นักเรียนสามารถใช้อุปกรณ์ที่เป็นทรงกลม วัสดุที่เป็นทรงกลมที่นักเรียนสามารถมีอยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนมีอยู่ที่บ้านนักเรียนสามารถใช้ทดแทนได้เลยนะคะ การโยนบอลสลับมือนะคะ เราจะใช้มือข้างใดข้างหนึ่งของเรานะคะ จับลูกบอล เอามือซ้ายจับลูกบอล โยนบอลไปให้มือสูงขึ้นแล้วไปที่มือขวา มือขวาทำไงคะ มือขวาโยนบอลสลับกลับค่ะ โยนบอลให้สูงขึ้นกลับมาหามือซ้าย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นต่ำนักเรียนต้องฝึกโยนสลับได้ขั้นต่ำสิบครั้งขึ้นไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าการโยนบอลสลับมือเป็นการฝึกทักษะทางด้านสมาธิแล้วก็การทำงานสัมพันธ์กันระหว่างมือซ้ายมือขวาตาและสมองนะคะ ถ้านักเรียนยังโยนสูงไม่ได้ ขั้นตอนแรกเลยให้นักเรียนโยนระดับต่ำๆก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนทำได้ปุ๊บนักเรียนค่อยโยนให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ นักเรียนลองฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อฝึกทักษะทั้งหมดที่คุณครูพูดมา อ่ะเดี๋ยวพร้อมแล้วนักเรียนไปทำกันเลยนะคะ หากนักเรียนไม่มีวัสดุหรืออุปกรณ์ทรงกลม นักเรียน สามารถใช้อุปกรณ์เท่าที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้านใช้แทนได้ค่ะ โดยอุปกรณ์นั้นใช้แล้วต้องไม่เกิดอันตรายกับนักเรียนนะคะ สิ่งที่ใช้ง่ายที่สุดเลยคือเหรียญค่ะ ถ้านักเรียนไม่มีเลยนะคือเหรียญ แต่เหรียญมันจะเป็นลักษณะที่เล็ก นักเรียนจะใช้ได้ ต้องใช้ทักษะในการมอง เล็ง และดู และใช้ประสาทสัมผัสในการทำค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้ามีอะไรที่ใหญ่กว่าเหรียญ อย่างเช่นลูกเทนนิส หรือว่าลูกบอลเล็กๆ หนูสามารถใช้ได้ค่ะ เพราะลักษณะมันจะใหญ่ขึ้นมา หนูจะจับถนัดมือกว่าค่ะเด็กๆ หนูสามารถใช้ตรงนั้นแทนได้นะคะ โยนสลับไปมาซ้ายขวาขั้นต่ำสิบครั้งนะคะ เมื่อนักเรียนทำได้แล้วนักเรียนทำ ถ่ายคลิปส่งครูเตยนะคะ โดยการโยนบอลสลับมือซ้ายขวาสิบครั้งนะคะ แล้วก็ อย่าลืมบอกชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวใครทำคลิปดีคลิปน่ารัก เดี๋ยวเราเอามารวมกันแล้วก็เดี๋ยวมา อวดให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ เด็กๆ อ่าโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวนักเรียนไปฝึกทักษะกันเลยนะคะ เพราะว่าการฝึกทักษะที่ดีก็คือการฝึกบ่อยๆนะคะ นักเรียนมันจะทำให้หนูทำได้ง่ายขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ